หมอของเขาใช้หมอของเขาจะใช้ละพระจอย
เออเราไปเฮ็ดเองเล่า สวัสดีค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย
แม่
คุณแม่ไปเก็บบักถั่วอีกมือมือเว้นมือได้บักถั่วลาว ผัวเราไปเก็บมาเมียเราก็มามัด ก็บ่ได้หลายดอกพี่น้องเพราะแต่ได้ค่าน้ำมันรถล้อๆแต่ละมื้อ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยยายพอแต่ได้ค่าน้ำมันรถบ่
บ่ได้เลาะได้หยังแหน่ก็เลาะขายของนี่แหละก็เลาะหาใส่บาตรใส่โพกนี่แหละ
อืม
เขาบ่ได้อันเอาคนอันทำบุญ
มือหนึ่งเจ้าของเขาเจ้าของออกจากเที่ยวนี่เฮียนนี่
จะจะเที่ยว ของแปรมือนี่ก็เอาไปแล้วเที่ยวนึงไปใส่หาใส่บาตร
ไปเที่ยวหนึ่งแล้ว ยาย
เที่ยวเที่ยวนึงเขาก็ไปใส่บาตร
ผู้เฒ่าซ้ำเจ้าปกติเขาอยู่แต่ในเฮียนได้ยาย
อยู่เนี่ยที่เขาขี่รถมาเป็นคือแม่แม่ก็ถ้าแม่ไปได้ถ้าแม่แข็งแรงนี่แม่ก็เลยไปหาทำบุญ
โอ้
เออถ้าแม่ไปได้แม่ไปหาใส่บาตรใส่โพกให้แม่ไปทำบุญแน่
เออ ขี่รถนะยายเนาะ
เออเขาแม่ขี่รถเป็นแม่ก็ไปตามแม่ขี่รถเป็นนี่แหละ
อืมโอ้ยสวัสดีพี่น้องมึงดูนี่ตึงแหน่ง เดี๋ยวก่อนหันมาหันมาเปียง
ลากแล้วเราบ่หำ
ไปล้างถ้วยให้แม่เฒ่าพ่อเฒ่าด้วยนี่ แม่จมด้วยบัดแม่จมให้ข่อย อย่าไปใส่มัน
ตัวตัวแม่ไหวตัวหลักตัวเลี้ยงเจ้าไป
อย่าไปใส่มันเพิ่นมาใส่โลดว่าเป็นหยัง ข่อยเมื่อบานแล้วเราก็ยังใส่ข่อย ไปไปล้างถ้วยเจ้าเพิ่นว่า เพิ่นว่าที่ยาย บ้าเมื่อนี้แล้วก็สิใส่เพิ่นเบิ่ง <laughs>
ถ้าแม่ไปไหนมาไหนแม่กันเนี่ยจะไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่
วันนี้สิบโมงเช้าตากับยายมีนัด กับอสม กับทางการ คุณหมอนะคะมาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ โอ้เก็บทีละเทียนี่คันเบิ่งก็จังต้นมันขี้ร้ายขี้ร้ายเหลืองๆออกหน่วยตัวนั้นแม่เนาะ
เอ๊ะมันก็ออกหน่อยแล้ว
อันนี้มือเป็นมือเด้นี่ขายเยอะแหล่นะมันบ่ใหญ่แล้วจักโล
โอ้ยบ่เอาดอกผมบ้านเพิ่นก็ขายบ่ขาด
เบิดแล้วเด้ล่ะของลาว
เบิดแล้วความบ่ไหนแม่พี่บาไปหาหลอกขาย
หน่วยงามพี่น้อง โอ้ว่าสิแม่นเพิ่นสิบ่อันนี้เนาะ ยา อัน กำละจักโลยายจักขีด
สามขีด
โอ้กำหนึ่งเนี่ยสามขีดนะคะพี่น้อง สามขีดนี่คือสิบบาทแม่นบ่ยาย สิบบาทตำบ่เบิดเนาะแม่เนาะ
จำบ่เบิดที่บาท
อืม สิบบาทพี่น้องสี่กำจังเอ็นยูโรเอ็นยูโรสี่กำเท่ากับหนึ่งยูโร เออ
<coughs> ปลานิ่นมันบ่ได้มาเข้าตู้ว่าสิ <coughs> ต้มไม่บ่กินเลยแกงปลา
ปลานิลอยู่ไสยาย
<coughs> หวานแล้วมาทานแล้วว่าสิ ปลาเข้าตู้เย็นนี่แม่แน่
มันอันนั้นบ่มันตายบ่
เอาปลาแม่ก็คั่วไว้เนาะแต่คั่วไว้แต่ผุนซื้อเข้ามาเขาคั่วไว้
โอ้
เขาคั่วแต่ผุน
อันนี้ก็มาเลือกเลยพี่น้องเนาะยาวยาวๆงามๆบาดนี้ตัวใดมันงอๆแงๆก็เอาไว้แถมพี่น้องผู้เพิ่นซื้อนำหลายๆบ่ยาย
ก็บ่แถมแล้วเห็ดมากำของไงที่กำละสิบบาท
ติ บัดนี้อั่นร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็ซื้อนำเจ้าแล้วบ่ ร้านบัวผันแม่ยาย
ที่พันบ่ได้มันบ่เอาน้ำน้ำมันหลายอยู่ข้าวมาส่งมัน
เขามาส่งหน่วยงามตินั่นเจ้าไปส่งเขาเลาหน่วยบ่งาม
โอ้ยแม่ไปส่งมันก็หน่วยบ่งามมันล่ะ
เลาเลยบ่เอานำเจ้า
เที่ยมันก็เอาน้ำอยู่
เขาก็ปลูกหลายบ่ยาย
พอแล้วว่าจะมีบักถั่วคนปลูกถั่วคนกำลังจะปลูกใหม่ก็มี
อืมมันเฮ็ดยากบ่แม่ อืมมัน
มันแม่ปลูกแต่ผลได้แต่งแห้งแรงๆผลได้นี่
โอ้
แต่แม่ไม่ได้เก็บขาย
ใช้เวลาโดนติยายปลูกบักถั่วนี่
ใช้เวลาดุนเลยเนาะ
เดือนหนึ่งบ่ได้เก็บติ
โอ้ยโมแล้วเดือนหนึ่งมันจะได้เก็บเดือนหนึ่งสองเดือนผลจะได้เก็บ
อืม สองเดือน ไปปูสาดแหน่ก็บ่ปูพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นว่าคันปูกระเบื้องก็สะอาดอยู่เพิ่นว่า เราบ่ได้ ปูกระเบื้องนี่ง่ายเนาะยายเนาะฝนตกมาก็บ่เป็นเชื้อราเนาะยายเนาะ
พอแล้วเนาะ
บ่ดำเนาะ เช้านี้เด้อค่ะพี่น้อง คุณยายก็เฮ็ดกับข้าวให้คุณตาเรียบร้อยแล้ว แกงปลากะแยงใส่ กับฟักทองนะคะ แกงอ่อมน่ะบ่ยาย
เพราะเขาแกงสดน้ำสดในนี่
เออ เขาเอิ้นแกงอ่อม แกงอ่อมปลากะแยง งามเนาะพี่น้องเนาะบักถั่วว้า ได้หลายมัดแล้วติแม่
หามัดหาที่บาทเลย
ได้จัก ได้ห้าสิบบาทแล้วเด้พี่น้อง ตัวนี้
เอาไปรอขายมันก็ได้เงินไว้แม่ก็ได้เงินแล้วจะไปนั่ง ทะเลแล้วก็กันใจแล้วเราก็เงินเพิ่นว่าบักทั่วมันลงเพิ่นว่าเนี่ย จักลงบ่ลงแล้วแม่หาไปหาขายโลดมัดละสิบบาท
เอาไปฮอดสายยางฮอดสาทองคำอยู่ติ
บ่เลาะน้ำบานเนาะ
รถนำบ้านก็เบิด สวัสดีค่ะพี่น้อง อืม วันนี้เราเช้านี้เราก็อยู่กับคุณแม่ เพิ่นมัดบักถั่ว น้องก้อยบ่ได้มาซอยเพิ่นเด้อจ้า เพราะว่าเฮ็ดบ่เป็น มีแต่เก็บ หน่วยใหญ่พี่นี่ หน่วยใหญ่หน่วยงาม ยาวมาก อืม เห็นไหมนี่ เท่ากับแขนนะนี่ ยาว สองหน่วยไปเปก เอาบางเทื่อไปเก็บมามันยาวแห้งหลายยามมันงาม สองหน่วยนี่คือตำได้เลยนะพี่น้อง ตำเป็นแจ่วนั่นนะ ไปพาไปเก็บบักถั่วเก็บมาทีละสองหน่วยสามหน่วย เอา เจ้าก็เก็บมาหน่อยแต่เก็บมาให้พี่ติ๋มชุดหนึ่งสามหน่วย พี่ติ๋มบอกเฮ้ยแต่มันเก็บมาหน่อย พอมาตำแล้วได้จานหนึ่งพุ่นเด้พี่น้อง <laughs> หิ้วของหนักบ่ได้หลายคือเก่าเด้อเดี๋ยวนี้ แขนบ่ค่อยแข็งแรง ยามบักถั่วก็ขายบักถั่วจักหน่อยก็สิลงอิหยังอีกก่แม่ ลงบักพริกบ่
ไอ้ปลูกพริกแล้วเดี๋ยวไปพ่อไปเอาผ้าเอาเอาผ้าลงดู
ยายสุดก่อนนี่ อันรูปบักพริกจักหมื่น
ตำรวจจังมือแล้วเขาไม่ไปคุ้มผ้าไปดูบานบ่ได้คุ้มผ้าไปดูคุ้มแล้วก็ปลูกโลด
บ่มันเหลืองมันหยังน่ะแหม เบิดจักหมื่นทั้งจ้างคนทั้งปุ๋ยทั้งฝุ่นเบิดอยู่บ่
หมื่นหมดแล้วก็
สองหมื่นอยู่บ่
อ๋อ
บักพริกมันเฮ็ดยากพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันร้อน คุณยายก็ขาดทุนอยู่ประมาณ
บ่แม่แม่ไปคุ้มผ้าไปดูแม่ว่าจะมาถีบบอกเดี๋ยวพริกมันก็บ่ได้กา
อืม
เดี๋ยวพริกไปสีของเขาไปปลูกมันละบ่อน
โอ๊ยตายแล้วแม่งนั่งๆอยู่พี่น้องเห็นบ่นั่นนะ จะบ่ให้ข้อยย้านเด้อ ข้อยปูกระเบื้องไว้เพื่อความปลอดภัยเด้อไสล่ะ พู้นน่ะ แมงบ่งกือ กือกือกือ ข้อยย้าน เพราะว่ามัน เราปูไว้เราก็แนมเห็นง่าย แมงบ่งกือแมงบ่งกามาเอ้ย แมงบ่งกือมานี่บ่งบอกถึงความเป็นธรรมชาตินะ ยังบ่งบอกถึงพวกแมงบ่งกือ พวกเอ่อ ไอ้อิหยังกับผีเสื้อ บ่งบอกถึงความเป็นธรรมชาติ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ คัน คันมีสารพิษพวกหมู่นี้สิบ่มีเดะ พวกผีเสื้อ พวกแมงบ่งกือ พวกอิหยังนี่สิบ่มี ขี้กระเดือนหมู่นี้ พวกหมู่นี้อยู่กับความเป็นธรรมชาติ ความอุดมสมบูรณ์ เพราะว่าอยู่ในเรือนบ่มีสารพิษนะ เอาพี่น้องคลิปเก็บบักถั่วกับคุณแม่
ยังว่าเสียบทางในน่ะพ่อจอย
บ่บ่แล้วเสียบข้างนอกบ่เป็นหยัง ข้างในมันมีกลิ่นกลิ่นเขามันอายเพราะว่าบ้านคุณทูในห้องนอนคุณยายก็ใส่กระจกทั้งนอกทั้งในเด้ใส่กระจกปาดฝุ่นออกยานขี้ฝุ่นขี้ฝอยยามนอนยามหายใจแล้วนะแม่ เอาพี่น้องฝากกับพี่กับน้องไว้เอ่อเพียงส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า คลิปมาเบิ่งคุณยาย มัดบักถั่วมัดละสิบบาท สิบบาทสิบบาทเพิ่นว่า พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ขอบคุณพี่น้องผู้เสียสละมีลาอันมีค่าเข้ามาเบิ่ง เออผู้ด่ามากก็ด่าตอบก็อย่าว่ากันเด้เพราะว่าเฮา
เอาไปแงเขาลงเด้อเอาไปแงเขาลงจังสัน
จัดมาก็ต้องจัดไป
เอาไปแงลงบ่ได้เด้เพราะว่ามันไอไอแดดบ่ได้เข้าไป
<laughs> เข้าใจตรงกันเนาะ สวัสดีจ้า
มันอ่อนแห้ง มันอ่อนแห้งแล้วไปหวดมันนี่
ศูนย์เจ็ดห้าสี่